อยู่ฝั่งนี้ศูนย์
เจ็ดหกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งบ่ครับ
ที่หนึ่ง เออแม่นตัวนี้คือสิมาน้อยก็คือ
พวกนี้สิมาน้อย
อืม อืมแต่เลขใหญ่นั่นเด้อ
ครับ
ถ้าโค้งสุดท้ายเด้อพออ่ามันมันมาจังซี่นะ
ครับ ให้มันเป็นจั่งใดพ่อ
มันมาจังได
มันมันเอ่อย้อนลงมามีเลขศูนย์แล้วก็ลอลิงแต่จับบ่ทะจับใส่จักสิจับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดมันก็มานำกันนะ มันแลนวนอยู่ จักมันสิถอยนะหรือเดินหลังจังซี่นะ
อืม
อันนี้เลขไง
เออก็เลย เลขใหญ่
ครับ
มันมันมีอหยังก็มีศูนย์
มีมีศูนย์แล้วก็ลอลิง
ลอลิง
เออก็ศูนย์ล่างนะ
ศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่างอ๋อ
เออปกตินะ
อ๋อศูนย์สิมาล่างว่าซั่นเถอะ
เออ เออ ก็เลย อ่าที่แรกเนาะเลขหกโต้นั่นที่อาตมาให้ให้ไปลองพื้นเอาไว้ก่อน
ครับ
แปดเก้าแปดนี่ กับ
ครับ
สามศูนย์ไอ้เก้าเนาะ
ครับ
เลขหกโต้บานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดเก้าแปด
เออ
ขีดแน่บ่
เขียนก่อน
ขีดเลย เออ
อืมแปดเก้าแปด
เออสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าไอ้เลขหกโต้แม่นบ่
เออเลขหกโต้
อื
บานนี้โต้เลขศูนย์มันตกลงมาเลยบัด
ม อืม
ตกออก
คิดคิดว่าอยู่บ่
ตกออก
บ่
มา
อ่าเลขตัวเก่ามันอยู่อยู่แต่ว่ามันตกออกเลขศูนย์ตก
อืม
ตก
อืม
ตกออกมา ก็เลยว่ามันสิเข่าข้างหน้าหรือข้างหลังนี่ละมันยังตัวนี้ละวนอยู่นี่
อืมเอาเมื่อกี้ปูว่าหยังก็ศูนย์
เออ ศูนย์
แล้วก็ลอลิง
เออ
แล้วก็อีหยังก็แปดหนึ่ง
เออแปดแปดเอ่อแปดมันแลนบน แต่ว่าหนึ่งมันมาอยู่เทียบกันมาศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่งแปดว่าสันเนาะ
ศูนย์หนึ่ง เอออ่านแปดนั้นมันแลนอ้อมอยู่
อ๋อ
เออนี่ละอาตมาก็เลยถาโค้งสุดท้าย
อืมฉะนั้น
แปดนี่มันแล่นอ้อมเลขศูนย์อยู่
เออ
อ่าฉะนั้นมือนี้เดี๋ยวมือนี้ก็สิเอาศูนย์หนึ่งแปดไปก่อนเนาะ
เออ
อืมเอาเอาถ้ามาหาปูนี่รับประกันได้บ่มีผิดหวัง
บ่มีผิดหวัง
เรื่องของตัวเลข
เออ
อา
เอาหลายบันไหน
โอ้ยนี่นี่นี่
อา เออ
นั่นมาอีกแล้ว
นี่อันนี้เลขเพิ่น
ยังอีก
บออันโยมพอเพิ่นว่าอาตมาไปบอกเพิ่น
อืม
อ่า ไปเคาะหัวบอกเพิ่นมึงอ่านนี่เด้อนี่เลขกูให้มึงเพิ่นว่า
เอออ๋อไอ้นี่เลขของของผู้อื่นวะตัว
เออโยมพอนั่นที่เออ นี่อยู่โรงพยาบาลนี่
เออสายสายสาย อยู่โรงพยาบาลเลขมึงสิหลายตัวเลย
นี่เออ เออ นี่
ฮะ
นี่มันมาลักษณะนี่ล่ะ
อืม
เออแปดเจ็ดสาม
อืม
แปดสี่สองศูนย์
อืม
ไอ้นี่เพิ่นฝันแม่นบอกปู
อ่าก็ว่าฝันก็คือบ่ฝันเพิ่นว่า
เอา
อืม
เออ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันน่ะล่ะ
อืม
ตอนเพิ่นอ่านอ่านสินกสิใต้นะ
อืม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 
เพิ่นก็เลย เห็นตมาไปยืนอยู่ถึงหัวเพิ่น
อืม
อืม
วันนี้ตมาก็จับมือเอ่อจับป้ายป้ายมือเพิ่นแล้วก็มาจับหัว
ครับ
เออจำได้อยู่บ่หลวงปู่คักๆนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
เอ๊ะจำอิหยังนี่บอกเลย
อืม
อืม
เพิ่นก็นอนเงียงฟังเอาเลยเนาะความจำนี่ผู้เฒ่านี่เนาะแปดสิบสี่แปดสิบห้าละ
อืม
อืม
เออเราก็สู้สู้จำให้ได้ เราก็จำได้อีหลีเราว่าบ่ผิดพอโตดอกเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เออเลขตัวนี้นะเออ
อืม
ก็อันผัวโยมแม่แม่เพี้ยนนั่นล่ะ
ครับครับ
เออ ว่าเมียก็ได้ผัวก็ได้นะเออ
อ๋อ
ก็ว่าอันจักที่อันมีอยู่สองเจ้านี่ละคือลูกชาย
ครับ
อืม
เออก็ลูกไผ่นี่กับไอ้โยมแม่กับโยมพ่อนี่ละกำลังกำลังบุกกันอยู่นี่
อ๋อ เลขว่าสิเข้าคือสามคนนี่แม่นบ่
เออ เออสองสามคนนี่
อ๋อ
แต่ตมานั่นเลขมันยังวนอยู่
อ๋อ
เออตมายังตัดสินบ่ได้
อืมอืม
เออ
ตอนนี้เลขถูกมาเลขสองตัวหนึ่งแล้ว
เออ
อ่า นะครับล่อล่อเลขถูกเนาะเลขปูมือนี่นี่มีแค่นี้แม่นบ่ปู
มีแค่นี้
เอ่ออ่ะเออเออเออตั้งไว้จังซั่นอืมเลขปูมือนี่นี่
เออ
คือเลขนี่นี่ มันสิมาน้อยสิมาเล่าว
อืม
ก็บ่มีไผฮู้เนาะปู
ชุดทั้งบนนี่บ่
เอ่อชุดข้างบนนี่
ตมา
อ๋อ
เอ่อชุดข้างบนเดี๋ยวต้องรอเลขเลขทูบนี่สิไปรัฐบาลไทยนำบ่ปู
ว่าอ่า ตมาว่ามันสิมาน้อยเบิดเลย
สิมาน้อยเหมิด
เออ
เลขลาวเด้อ
ตัวเทิงๆนี่สิไปน้อยเบิด ไปลาวเบิด
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่นให้รองพื้นไปก่อน
เออที่ตมาเออ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ให้ลองพื้น
อ๋อ
เอ่อ
ตัวใดปู่สิพอวงกลมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บ่
ถ้าปกติอืมบ่ถ้าย้อนว่า อ่า มีล้อนำนี่
อืม
คือวางหันเนาะล้อเก้าหนึ่งนี่
อืม
มาเพิ่นว่าล้อนี่คือให้บวกเข้าไป
อืม
ถ้าบวกเข้าไปมันก็เก้าสองบัดนี้มันก็มาถือกับเลขลูกชายตมาก็เลยตัดออกตมาสิเพื่อมันสิเพื่อมันสิมาเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
เออ ก็เลยบ่ยุ่ง
อืม
เอาแต่เก้าหนึ่งกั้นเอาไว้สามอ่าหนึ่งไอ้เก้าหนึ่งสามเนาะตอนนั้น
อืม
เออตมาก็เห็นอยู่อันเลขนั่นสามเก้าสองแต่ตมาบ่บ่ยุ่งนะปล่อย
อืมอืม
เพราะว่าถ้าถ้ามันเห็นคือกันล่ะคือให้เพิ่นไป
อืม อื
ไปเพิ่นเลย
เออ
ม
ปล่อย
หลีกทางให้ลูกชาย
อืม
หลีเออหลีกให้
อ๋อ
เออ
ครับ
ก็เลยตัวนี้คือกันนี่
อืม ไอ้นี่คือ
เออ
เอาไปรัฐบาลไทยแม่นบ่
เออตัวนี้อันเลขรัฐบาลไทยเนาะ
แต่ว่าบ่ชัดเจนต้องต้องถามมืออื่นบ่ปู่
เออ เพราะว่ามันย้อนตัวนี้ออกมา
อืม
อื ม
บัดนี้เห็นสามมันยับเข่า
อืม
นี่ละยังพะวงว่ามันสิสองบอ
ตัวใดครับสิเป็นสอง
เออ นี่นี่ นี่โตอยู่ข้างหน้ามันสิสองสองสามเก้าบอ
สองสามเก้า
อืม
เออ ก็บอบอท่านตัดสินใจนะ
เอ่อ
เออก็เลย
อืม
ครับผม
ว่า มื้อเช้า มันสิได้แต่เช้าอยู่
แม่นบ่
อืม
เออ
อ๋อ
ก็ได้แต่ว่าสิ
ตัวนี้นี่นี่ลงให้เบิ่งก่อน
เออลองให้เบิ่ง
แต่บ่ทันได้ชัดเจน
เออ
อืมนะครับถ้ามันมาถือเอิกถือใจ หรือว่าผู้ใดมักเลขชุดนี้ก็ว่ากันเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าปูนี่บ่ทันได้มั่นใจนะครับอื
บ่ทันได้มั่นใจ
มเลขทูปนี่24นี่มันสิมาสู่มือแท้ล่ะปู
บ่
อืม
เออเมื่อวาน524
เออ
เอามื้อนี้แน่จริงนี่ให้มันเป็น245เบิ่ง
อืม
เลขทูปตรงนี้นี่ หลายช่องเนาะ Khon Surinทร์น้องเพชร
ครับ อืม
เออ นะครับ อาจสิเอาไปเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ มืออื่นเพิ่นผมก็บ่ได้มาตามคือกันแหละ
อืม
อืม
เออ นะครับ มันมือสุดท้ายเนาะนะครับ เอา
อืม
สรุปแล้วเลขชุดนี้ ตัวบนนี่เป็นนอยหรือว่าเป็นลาวเนาะปูเนาะ
อืม
ไอ้ตัวล่างนี่เป็นรัฐบาลไทย แล้วก็หรือล่อเลขถูกอีก Khon Surin
ครับ
ครับผม
รอเลขถูกก่อนเนาะ
แม่นตอนนี้เห็นแล้วสองกับสี่
อ่ะ ครับสองกับสี่หรือปูเขียนให้เบิ่งเอา
อ่า อ่าเอาปูปูสีเขียนให้อีก เอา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 เขียนเอาเน้นๆให้เบิ่งเอา
อ่าเขียนต้นเน้นๆให้เบิ่งมันโค้งสุดท้ายเบิ่ง
เออ
มันโค้งสุดท้ายแล้วครับ
เอาเจ็ดเจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดอืม
เจ็ดสี่เจ็ด
เอาตัดใส่เหล้าเบิ่งมันมาบ่
เจ็ดสี่เจ็ด
เห็นเห็นสามเทื่อนะ
เห็นสามเทื่อ
เห็นรอยเขาข้างหน้าแต่ว่ามันสิ
เอ่ องวดเมื่อกี้มันก็ออกไปแล้วเจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ
อ๋อ มันออกไอ้เจ็ดแปดเจ็ด
อืมเจ็ดเออว่ามันออกสี่เจ็ดแปดเจ็ด
ที่ เออ
อืมตัวนั้นคือเป็นเป็นตัวทึ่งๆนี่คือเป็นลาวเนาะ
อืม
ตัวนี้ละนี่ที่
ปูวงกลมให้เบิ่งตัวตัวไทยนี่
ลาวฮานอย
ใช่
ไทยนี่
เราบ่ทันได้มั่นใจ
บ่ทันได้มั่นใจ
บ่ทันได้มั่นใจ ให้เอาไปสืบๆก่อนคือคือ018บ่คือจะได
เออ
ก็ทั้งทั้งหมดนี่แหละ
เออ
อันนี้เลขหกโตว
เลขของโตที่ตมาเห็นทีแรก
อืม อืม
อืม
บัดนี้มันย้อนออกมาเลขศูนย์นี่มันตกลงมา
ตกลงมา
อืม
เออก็เลยว่า
อืมนี่แหละหรือว่า
เอ้า
หรือว่าสองมันสิมาอยู่นี่บ่
เออ ก็เลยว่าทีแรกนั่งก็อยู่หันละมันเห็นสามเก่านะมันยับหากัน
อืม อืม
ครับ
แต่ว่ามันบ่ชัดเจนนะก็เลยยังพะวงอยู่
อืม ครับผม
เออถ้าถ้าเลขการลูกไผ่นี่กับลูกชายมันมาคือคือคือตมาเห็นตมาก็ปล่อย
ครับ
อืม
เออตมาสิบ่บ่เอา
เอาคนนะฟ้าปากกา
อืม
สิปล่อยให้พงเพิ่น
บ้าจังไหนท่านมาเอาเหล็กน้ำกันบ่
บ่บ่บ่
เหมือนบ่มีธุระกับปูบ่
บ่บ่
อ้าว
ผมขึ้นมาให้เลยผมขึ้นมาเลยว่า
อ๋อขึ้นมาให้กัน
ขึ้นมาเลยว่าเพิ่นนั่งก็เลยแวะมา
เอ่อ
อืมฝันบ่ท่านฝันได้เลขไหมบ่
โอ้ยอย่าถามผมผมเรื่องเลข
แม่นเอา
ยาวเลย
แล้วเลย
ครับ
ภายเลยเจ็บภายใน
หึ
เอาไผเจ็บภายใน
เจ็บมอง
ผมแล้ว
เนาะ
นี่เจ็บนี่
อืมเจ็บมาหาใครหำเลย
อืม
มันหำหย่อน
ทำบ่เคยได้สีโดนน่ะมันคือจะเป็นจังซี่ล่ะปู่